สวัสดีครับวันนี้เราจะมา สอนทำโรงจอดรถขนาด 6x12 กันนะครับ เราเริ่มต้นกันเลยเราเปิด Profile Building ขึ้นมา อันนี้ก็ไปดาวน์โหลดมาใช้ได้นะครับทดลองใช้ 30 วัน ครบ 30 วันก็เปลี่ยนเมลไปเรื่อยๆ โอเคเราเริ่มต้นเลย ผมจะใช้เหล็กกล่อง เหล็กเสา4 คูณ 2นะครับ4คูณ 2โอเคเดี๋ยวผมทำไกด์กัน อันนี้6เมตร6เมตร ก็6เมตร โอ้สูง สูง 2.5 เมตรโอเค นี่นะครับ โอเคผมจะเอาขอบนอก ขอบนอก ทีนี้กว้างผมจะใช้ที่80 เซนนะครับอันนี้ลากมา 80.8 แล้วเราก็กด M Control ลากมา จุด8เดี๋ยวความสูงตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยต่อ ทีนี้เราทำไกด์ไลน์ คลิกคลิกคลิกขวา เราจะ ถักกันที่1 2 3 4 4ช่วงโอเค คลิก แล้วตัว ขวางตัวนี้เหล็กขวางตัวนี้ผมจะ ประหยัดเหล็กหน่อยนะครับประหยัดเหล็กใช้เป็น4คูณ 3 3คูณ 1.5 หรือใครจะใช้4คูณ 2เลยก็ได้ แต่ผมขอเป็น3คูณ 1.5 แล้วกัน นะครับ โอเคลองอันนี้กัน ปึ๊บ อ้าวไม่อยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรดึงเข้าไปได้ ปึ๊บ เสร็จแล้วกด อันนี้ ผมจะให้อยู่ที่กึ่งกลางนะครับ โอเค แล้วก็กด M Control คูณ3คูณ3โอเค อันนี้ออกเลย ทีนี้ความยาว ตัวขวางตัวนี้ผมจะใช้เป็นเหล็ก6คูณ2ก็คือเราจะไม่ถักแต่ว่าเราจะใช้เหล็กใหญ่ไปเลย ก็หนึ่งทำง่ายนะครับ ประหยัดเวลา6คูณ2ผมอยู่ไหนนอ6คูณ2 6คูณ2โอเค โอเค เอาตัวนี้ เดี๋ยวผมทำไกด์ก่อนนะครับ6เมตรนี่ ทีนี้6เมตร ก็ ทำไกด์ตรงกลาง กดลูกศรขึ้นนะครับ นี่ อันนี้ผมจะ mark guide นะครับ ก็มาวาง นี่เมตร แล้วเราก็ ดึง ปึ๊บ นี่ เรียบร้อย6เมตร คลิก มาหมดเลย เอาตัวนี้ ก็ นี้ไม่กลาง ขยับไม้ไม่กลางนะครับ โอเค ทีนี้เรา จะมาถัก ด้วย เหล็ก3คูณ1 3คูณ 1.5 กึ่งกลางแล้วก็ ขึ้นมา ไม่ได้ อ๋อ ลืมไป นี่ต้องอยู่ตรงกลางนะครับ ที่ทำก็คือ จากคุ้มแล้วก็ เลื่อน กด M นะครับ ตรงกลางตรงนี้ ขยับ แล้วก็ mark แกนแดง กดลูกศรขวา แกนแดงแล้วก็มา mark ตรงไหนก็ได้ที่ตรงกลางตรงนี้ โอเค ได้แล้วเรียบร้อย แล้วเราก็จะมาถักกันนะครับ ปึ๊บแล้วก็มาคลิกตรงนี้ ตรงกลาง จะดึงไปเลยเหรอได้ไหมลองดู ไม่สวยครับ ทำทีละครั้งนี่แหละ นี้สอนทำแบบ บ้านๆทำแบบ ง่ายๆนะครับ ไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรมากมาย เหมาะกับคนเรียนรู้ใหม่นะครับ ใช้สิ่งที่มี โอเคตัวนี้ก็ขึ้นมาเลย โอเค เราได้แล้ว ตัวนี้ก็ อาจจะอยู่งี้เราอาจจะ เอียงมันหน่อยเอียงมันหน่อย เอียงมันขึ้นมาหน่อย โอเค ทีนี้ก็เรา ผมก็จะเอียงนี้เลยแล้วกัน กด Q and เอ้ยผิดตรงนี้โอเคเอาใหม่ เอาตรงนี้ เอาด้านหลังก็ได้ด้านหลัง อย่างขึ้นสัก6 องศา เอาเป็น6แล้วกันโอเค ตอนนี้เราก็ดึงขึ้นมาเลย ดึงขึ้นมาชนเลย หรือจะคลิกแบบนี้ก็ได้ดึงขึ้นมาชน ก็ดีลองดู นี่เห็นไหมครับชนแล้วเรียบร้อยอันนี้เหมือนกัน ทำกันก็ได้ นี่ โอเค เสร็จแล้วผมจะ ทำ make group ไว้นะครับนี่ make group ก็คลิกขวา make group นี่มาปุ๊บ เราก็ มาไว้ตรง กด M Control แล้วก็ตามแนวแกนแดง มาอยู่ที่จุดกึ่งกลางไหนเอ่ย6เมตร6เมตร6เมตร แล้วก็กดที่มุมตรงนี้นะครับ Control โอเค ทีนี้ตัวยาวตรงนี้ ผมจะใช้3คูณ 1.5 วิ่งแนวตั้งเลย คลิกเลยนะครับคลิกคลิก ผมจะขยับนะ นี่เราขยับทีหลังก็ได้นะครับ ปึ๊บ <coughs> ก็ไม่ตรงกด Q เราจะ <coughs> ให้มันเอียง ตามแนวแกน โอเค <coughs> ทีนี้ผมจะทำหลังคายื่นออกไปอีก ฝั่งละประมาณ50เซนนะครับ จุดห้า ยื่นมาหน่อยยื่นมาหน่อยนิดนึง โอเค5แล้วก็ <coughs> ผมจะดึงตัว หายตัวนี้นะครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน นี่ก็ได้ Control ไม่ได้ ต้องคลิกตรงนี้ M นี่เป็นจุดเครื่องหมายอย่างนี้นะครับเครื่องหมายกากบาท Control มา ก็เอามาวางตรงนี้ คลิกโอเค แล้วทีนี้ผมจะดึงเส้น มา ตรงนี้ ดึง guideline นะครับ ลายมา ก็คลิกแล้วก็คลิกขวา เราดูซิ อันนี้ 1.149 สักเมตร 20กำลังพอดี อันนี้แปรใหญ่แปรใหญ่เลย แต่ว่า1เมตรเมตร 50ผมก็ว่าได้อยู่นะเมตร 50แต่ว่าเอานี้ดีกว่าเมตร 20โอเค เมตร 20แล้วก็คลิก เพิ่มอีกแค่เส้นเดียวให้มันแข็งแรงขึ้นมา คลิกขวามา ปึ๊บ นี้ คูณ เมื่อกี้คูณ4คูณ5คูณ5ลองดู คูณ5 1 2 3 4เกิน1ตัว ลบมา โอเค ตอนนี้เราได้แปลเรียบร้อยลบเส้นนี้ออก ต่อไป ทำหลังคาเมทัลชีต หลังคา เมทัลชีต เราเป็น ตัวนี้ก็ได้ โอเค ลองดู ก็ คลิกเลย ลากมาเลยครับ ลากมาเลย วาง ปุ๊บ โอเค ยื่นหน้า ยื่นหน้าสัก 10 เซน 0.1 ด้านหลังก็ 10 เซน 0.1 0.1 นี่เราก็มาซ้อนกันนะครับ กด M กด M Control นี่จะอยู่ตรงไหนเนาะนี่ มาอยู่ตรงนี้ หน้าโอเค กดวาง กดคูณ กด X คูณสัก15แผ่น เกินไหม ไม่ถึง ไม่เป็นไร เพิ่มอีกแผ่นหนึ่งได้ เหมือนเดิมนะเหมือนเดิม คลิกที่ชิ้นนี้แล้วก็กด M Control แล้วก็เอามาวาง เกินมานิดหน่อย ตัดได้ ตัดได้ คลิกเข้าไป แล้วก็ คลิกเข้าไปในหน้านี้ นี่ หน้านี้ แล้วก็ กด L กดลายนะครับลายโอเค ตัดประมาณนี้ ลากมาแล้วก็คลิกตรงนี้ คลิกแล้วก็กด P พุทพู ดันเข้าไป ปุ๊บ ตัดไปแล้วเรียบร้อย โอเค เราก็จะได้ละ เดี๋ยวผม ขอไม่กรุ๊ปหลังคาไว้แล้วกัน มีกรุ๊ป หลังคา ใส่ชื่อว่า หลังคา เมทัลชีตโอเค กด Ctrl Enter มาแล้วนะครับ เมทัลชีต ทีนี้เราจะ <coughs> ผมจะทำ footing ครับ นี่กว้าง 40 ก็จะให้เลยมาสักประมาณเอาเป็น ต้อง 80 เอาสักเมตรหนึ่งแล้วกันนะ อะไรนี้เมตรหนึ่ง เนี่ย1 เมตร 1 เมตรกว้างผมขอกว้างสัก <coughs> footing เอา1 เมตร เมตรยี่เมตรยี่กว้างหน่อย เอาขนาดสัก นะเพื่อความแข็งแรงนะเอา1คูณ 1.2 แล้วกัน1คูณ 1.2 ติ่ง หนาๆหน่อย แล้วก็ อันขึ้นมาสัก20 เซน25แล้วกันนะจะได้ใส่เหล็กได้ โอ้ยังหนาเลยนะครับอันนี้ make group ไว้นะครับ make group ไว้ ดันลงมา ก็ ให้เขาอยู่ที่กึ่งกลาง ล็อกแกนเขียวกลางแล้วก็ ตรงนี้ล็อกแกนแดง ชึบนี่ กลางแล้วเรียบร้อย <coughs> อาจจะให้ดีก็ ใส่แผ่นเพจหน่อยแผ่นเพจสักขนาด เท่าไหร่ดี10ก็พอ กี่นิ้ว เอาสัก กี่นิ้วดี เนี่ยเล็กไป โอเค20 20จะได้เชื่อมง่ายๆ มีพุทพูหนา1 เซน 0.01 .01 ใส่สีหน่อยเล่นสีละ สีไหม material นี่เอาสัก <coughs> สีน้ำตาลแดง นี่ใส่แผ่นเพจนะครับแผ่นเพจ ปึ๊บก็เลื่อนมา ล็อกแกนเขียวปึ๊บมา ตอนนี้ก็ดันลง .1 .01 นะครับ1 เซนติเมตร Control วาง นี่ได้แล้ว ใส่ J-bone ได้ไหม นะเดี๋ยวใส่ J-bone ด้วย Get up ใช่ นี่ไง J-bone ผมมาแล้ว จึ๊บ เอาตัวสั้นแล้วกัน Export ออก Explode ออก โอเค ตัวนี้ออก เอาตัวนี้มา ใส่ J-bone กัน กดล็อกแกน ล็อกแกนด้านบนก่อนนะครับ แล้วก็ มาตรงนี้ เดี๋ยวผมจะให้ตัวนี้หายไปก่อน หายไปก่อน กดให้ แล้วก็ดึงมา หาจุดสักจุดก่อน นี่แล้วเราก็ จุดนี้ นะทีนี้เรา ทำแกน ทำ guideline แกนปุ๊บเราก็ กด คลิกที่ตรงนี้แล้วก็กด Q แล้วก็มาที่มุมนี้มุมนี้ กดแล้วก็กด Ctrl คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ Copy มาแล้วก็วางอย่างนี้ กดคลิกแล้วก็กด X ก็คือคูณ3 3ตัว โอเคเรียบร้อยครับลบทิ้งได้เป็น guideline โอเคเราได้ละ ทีนี้ตัวนี้เรา make group ไว้make group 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 แล้วเราก็กด M Control ลากมา โอเคเรียบร้อยแล้วก็ คลิกตัวนี้ คลิกตัวนี้ คลิกคลิกคลิกแล้วก็ make group อ้าว footing ขายาวเกิน ไม่เป็นไร ลบขาได้ ย่นขา ปุ๊บ ถ้างั้นเดี๋ยวนะ เอาใหม่ นี้ อันนี้ลืมดูโอเค export ลงมา นี่ลบทิ้งเลยอันนี้ก็ export ออก หายเหมือนกัน ลบใหม่เลยก็ได้ นี่ กด X-ray view X-ray แล้วก็ กด S ดึงขึ้นไปเลย อันนี้เราทำโมเดลง่ายๆนะครับคิดมาก มันจะดูแปลกๆหน่อย ไม่เป็นไร ใส่ไว้ให้รู้ว่ามี ก็ กด M ตัดลงมา เกินไหม โอเคไม่เกิน โอเครับได้รับได้ ความจริง ตัวนี้ต้องเอียง45องศา โอเค แล้วเราก็ทำแกน เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม กด คลิกแล้วก็ Q ปุ๊บ Ctrl กด X 3 Enter Make group Make group อันนี้ลบทิ้ง Make group แล้วก็ M Ctrl Copy วาง ที่ได้แล้ว หน้าตาแปลกหน่อยไม่เป็นไร แล้วก็ make group กด D make group แล้วเราก็ ดึงมา ปุ๊บ แล้วก็ คลิก ทีนี้ เสร็จแล้ว ได้แล้วเราใส่สีหน่อยใส่สีหน่อยเอาหลังคาสีอะไรดี ผมขอหลังคาสีแป๊ดๆหน่อยสีเขียวหน่อยสีเขียว คาสีเขียว เอา ใส่คอนกรีตให้เขาหน่อย นี่คอนกรีต footing นะครับ footing ก็สีเหล็ก สีเหล็กเอาสีดำดำด้านดำด้านนิดนึงนิดนึง โอเค หลังคา เอาหลังคาจะได้ใส่สีง่ายนี่นี่ นี่ นี่ โอเค โอเค เสร็จแล้วครับเรียบร้อย กด save เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวทำ layout ให้ก่อน เดี๋ยวจะสอนทำ layout ตัวนี้ แล้วก็ เดี๋ยวจะถอด เราจะทำถอด BOQ ว่า โรงจอดรถขนาดเนี้ย ขนาด 12 คูณ 6 เมตรเนี่ย จะใช้งบอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ยังไงก็รบกวน กดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผม ขอบคุณมากครับ